เป็นไงพี่
เป็นไงฮะเป็นไงครับโซ่ครับ
เป็นไง
ไหวไหมฮะ
ไหวครับ
<laughs>
ถามกูนี่
ฮะ เพื่อนผม จริงๆไม่เคยเต้นมาก่อนใช่ไหม
เขาบอกให้เต้นผมก็เต้น
เฮ้ยเมื่อกี้เราชนะเว้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ดูจากท่าดูจากเชิงแล้วเราชนะแน่นอน
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไร
เราสูงกว่า
โอเค ถ้าพี่จะมาเล่นปมด้อยผมอะ
ขอบคุณมากนะ
อ่ะเป็นไงพี่ชนะแล้ว
พี่แต่ผมเด็กกว่าครับ
เด็กกว่า แต่พี่เป็นผู้ใหญ่กว่าครับ
ไปเอาบ้างดิ
อะไรครับ
ยอมมันเถอะ ยอมเถอะ
สรุปเราชนะใช่ไหม
ชนะสิครับ เมื่อกี้โซ่พูดว่าไงนะ
ถ้าแพ้จะต้องเป็นแดนเซอร์ครับ
ถ้าแพ้จะต้องเป็นแดนเซอร์ใช่ไหม
ครับ
พอดีพี่มีเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพี่มาพอดี มาเป็นแดนเซอร์ให้พี่หน่อยเต้นเป็นยัง
ยังเลยพี่
คชาสอนไปไปสอนไปสอน
ต้องไปซ้อมครับต้องไปซ้อมครับ
ตามพี่มาไอ้น้องเดี๋ยวพี่สอนเอง
ไปสอนไปสอน
โอ้ยเมื่อกี้เขายังเต้นไม่รอดเลยพี่
ฮะ
ตายวันนี้ให้เขาต่อท่าผม
เดี๋ยวคืนนี้พี่ต่อให้ไป ก็ตรงนี้แหละคืนนี้ตรงนี้ไง แต่ว่าเดี๋ยวขอเสริมหล่อนิดนึงนะครับผมขอโอเคฮะขอบคุณครับ